ปูปูเห็นน้องมาดาบ่เอ้า แอบมากินไอติมอยู่นี่เอง ให้พ่อกินน้ำแหน่ไหมนึง เอามากินน้ำแหน่ เลียไปน่ะ
บ่
โอ้ยแมนบ่มาดาเลียแล้วไม่กินแล้ว เอาไม่ไม่ โอ้ยอันนี้ห้อยกัดแล้วบ่เอา เอาไม่ไม่ โอ้ยขี้มูกขี้มูก โอ้ยอันนี้กัดแล้วบ่เอา เอาไม่ไม่ อันนี้กัดไป
ดู
เลียไป
บ่
บ่แมนมาดาตัวเลียแล้วนะห้อยกินนาน บ่กินบ่กินเอาไม่ไม่ เอาไม่ไม่ ไม่นี่กัดไปโอ้ยกัดแล้วห้อยกัด บ่เอาเอา อันนี้กัดไป กัดไป
บ่
ไหนเอานั่นกัดแล้ว บ่ได้กินซ้ำ เอาไม่ไม่ มันเหมือนเลยตัวเนี่ย